สวัสดีครับ พี่ชื่อรัตภูมินะครับแนะนำตัวก่อนนะพี่ชื่อรัตภูมิพิรันวิทย์นะครับเป็น
ครับ
นักวิทยาศาสตร์ การกีฬาระดับ5ของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ อยู่ฝ่ายของพี่สำนักงานควบคุมสารต้องห้ามทางการกีฬานะครับปัจจุบันนะครับ ทำงานอยู่งานตรวจสารต้องห้าม พูดง่ายๆคือเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสารต้องห้ามของประเทศไทยนะครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็
ผมนายจักรกฤษกมลทองดีนะครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับผมนาย teetad rattanawakorn ครับผม
ครับ เอาเลยครับ มีอะไรจะถามมาได้เลย
ครับ สวัสดีครับ ผมนายปอนวิทย์วงศ์ที่มานะครับ
ครับ
ครับก็วันนี้ผมนายจักรกฤษนะครับก็จะรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยวิทยากรหลักในวันนี้นะครับผม ก็ฝากตัวด้วยครับผมเรียกสั้นๆว่าโค้กก็ได้นะครับผม
ครับน้องโอ๊คครับ
ครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูทางฝั่งของ กำหนดการโดยคร่าวๆครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับก็เป็นวาระการสัมมนานะครับ ก็ช่วงเวลานี้นะครับ 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีนะครับถึง 13 นาฬิกา 35 นาทีนะครับจะเป็นพิธีงานเปิดการสัมมนาแล้วก็แนะนำวิทยากรนะครับจากนั้นครับหลังจากผ่านพ้นช่วงพิธีเปิดนะครับจะเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนและก็ให้ความรู้โดยท่านวิทยากรนะครับ พอเราพูดคุยแลกเปลี่ยนเสร็จแล้วเราจะมีการสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นพิธีปิดครับผมท่านวิทยากรครับ
ผม
งั้นถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราขอเริ่มพิธีการเปิดงานสัมมนานะครับอิทธิพลด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมและวัฒนธรรมที่มีผลต่อพละศึกษาณบัดนี้นะครับ ขออนุญาตถามข้อแรกเลยนะครับในส่วนของนิยามความหมายและความสำคัญทัศนคติเกี่ยวกับพละศึกษาที่ท่านวิทยากรคิดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ครับ ก็นะครับ พละศึกษาก็เป็นการศึกษา ด้านร่างกายนะครับจิตใจสังคมอารมณ์นะครับ ก็เป็นการศึกษาทางด้านต่างๆหลายแขนงนะครับ แขนงหลักๆก็จะมีร่างกายนะครับที่จะต้องศึกษาให้รู้สึกว่าร่างกายเราทำงานยังไงนะครับ มีความสำคัญ ต่อการทำงานของ ผู้คนยังไงนะครับ จะส่งผลมาถึงอารมณ์นะครับอารมณ์แล้วก็ทัศนคตินะครับ นี่แหละครับก็เกี่ยวกับการศึกษาของพละศึกษานะครับหลักๆก็จะเป็นด้านร่างกายเนาะที่เราจะคุ้นเคยคุ้นชินกันนะครับ
ครับผมแล้วสำหรับความสำคัญล่ะครับคิดว่าพละศึกษานั้นยังสำคัญต่อทั้งในรายวิชาหรือว่าทั้งต่อชีวิตประจำวันหรือไม่ครับผม
ก็นะครับถ้าพูดถึงความสำคัญของพละศึกษามีความสำคัญมาก ต่อชีวิต ของผู้คนนะครับ เพราะ ทุกคนมีร่างกายมีกล้ามเนื้อ มีเลือด มี ระบบ ลมหายใจเหมือนกันทุกคนนะครับแต่ขึ้นไปอยู่กับ ใครที่จะสามารถพัฒนา ร่างกายนั้นให้แข็งแรงและก็นำไปใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์ได้ดีที่สุดและนานที่สุดครับอันนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ การศึกษาด้านพละศึกษาเป็นส่วนหนึ่งครับส่วนสำคัญเลยนะครับ
ครับผมนั้นขอขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ข้อที่2นะครับจะเป็นในส่วนของอิทธิพลในด้านต่างๆที่มีผลต่อทั้งพละศึกษาแล้วก็ทางด้านกีฬานะครับ ครับผมข้อแรกครับอิทธิพลด้านเศรษฐกิจครับคิดว่ามีผลต่อการพละศึกษาหรือไม่อย่างไรครับ
เศรษฐกิจ มีผลต่อด้านพละศึกษาหรือไม่ล่ะครับมีแน่นอนครับ เพราะว่าปัจจุบันนะครับผู้คน ต่างๆหันมาให้ความสำคัญกับการ รักษาสุขภาพ พอรักษาสุขภาพทุกคนก็ต้องมีการออกกำลังกาย ต้องศึกษาว่าร่างกายทำงานยังไง ต้องจัดระเบียบการกินการนอนต่างๆเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าผู้คนเริ่มมาสนใจกับร่างกายมากขึ้น เมื่อก่อนผู้คนคิดว่าการหาเงิน การใช้ชีวิตในแต่ละวันเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมครับ แต่เทรนด์ปัจจุบันมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว จากที่ผู้คน หาเงินเก็บไว้มากๆเพื่อไปรักษาตัวเอง แต่เดี๋ยวนี้ทุกคนหาเงิน แล้วรักษาตัวเองไปโดยการ ออกกำลังกายมากขึ้น ผู้คนหันมาใส่ใจกับสุขภาพร่างกายมากขึ้นครับ ก็จะส่งผลถึงธุรกิจนะครับ หรือ เม็ดเงินที่ เพิ่มมากขึ้นในด้านการออกกำลังกายมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นกีฬาก็จะมี กีฬาประเภท อาชีพ นะครับกีฬาก็จะแบ่งออกเป็น กีฬาประเภทความเป็นเลิศนะครับนี่ก็ จากกีฬานะครับก็จะแบ่งออกมาเป็นการฝึกซ้อม นักกีฬาก็มีการฝึกซ้อมมากขึ้น นักกีฬาก็จะมีความ ตั้งเป้าหมายมากขึ้นว่า แต่ละคน อยากออกกำลังกายหรือสร้างสุขภาพไปเพื่ออะไร เพื่อเล่นกีฬาเพื่อให้แข็งแรงหรือรักษาสุขภาพนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจปัจจุบันก็ทำให้คนเครียดมากขึ้น คนก็หันมาออกกำลังกายเพื่อลดความเครียดอันนี้ก็เป็นการสร้างจิตใจ ทำให้ตัวเองคลายเครียดไปได้ ในตัวนะครับก็ส่งผลมาจากการศึกษาทางด้านพลศึกษาด้วยเช่นกันนะครับ
ครับผมตรงนี้อยากจะสอบถามสักเล็กน้อยครับว่าในส่วนของการทำงานของท่านวิทยากรครับที่ทำงานในเกี่ยวกับ การพลศึกษาที่เป็นองค์กรนะครับอยากจะสอบถามว่าเศรษฐกิจการเงินนั้นจะช่วยส่งเสริมในจุดนี้ของเรายังไงครับแล้วมีผลกระทบอย่างไรครับ
ปัจจุบันนะครับที่ทำงานของพี่ พูดถึงได้ตรงประเด็นเลยตอนนี้นะครับ ก็คือสำนักงานตรวจ สำนักงานควบคุมการใช้สารต้องห้ามนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นเลยจาก องค์การ ควบคุมการใช้สารต้องห้ามโลกนะครับ ที่แบนประเทศไทยนะครับ เรื่อง ไม่เข้าไม่กำหนดไม่ ทำตามระเบียบของ องค์การสารต้องห้ามโลกนะครับ เพราะว่า หนึ่งก็เกิดจากสภาวะการเมืองของเมืองไทย นะครับ เพราะว่าเรามีกฎหมาย ควบคุมการใช้สารต้องห้าม คือมันก่อตั้งเมื่อปี 2555 แต่กฎระเบียบของ วาด้านะครับองค์การ ควบคุมการใช้สารต้องห้ามโลกเปลี่ยนทุกปี <laughs> อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่ทำให้ ประเทศไทยโดนแบนนะครับ ก็ส่งผลกระทบต่อนักกีฬาทั้งหลายเลย ที่จะต้องออกไปแข่งขันอะไรต่างๆนะครับ ก็จะลำบากมากขึ้นอันนี้นะครับ ถ้าเป็นกีฬาที่ มี IOC หรือวาด้าเข้ามามีส่วนร่วม ประเทศไทยจะไม่สามารถใช้ธงชาติไทยได้ด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของประเทศระหว่างประเทศด้วยนะครับ ก็คือเศรษฐกิจ วันนี้ กีฬาต่างๆ ก็จะขับเคลื่อนได้ยากมากขึ้นนะครับ ก็ส่งผลต่อทั้งนักกีฬาผู้ฝึกสอน แล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำทีมนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำสมาคมต่างๆนะครับ ก็ส่งผลทั้งทางด้านร่างกายจิตใจ นะครับ ทั้งสังคมด้วยนะครับ อันนี้ ส่งผลเยอะมากครับในด้านกีฬากับพละศึกษาพวกนี้นะครับ
ครับผมไปด้านต่อไปครับจริงๆท่านวิทยากรก็ได้พูดไปคร่าวๆแล้วนะครับว่าในส่วนของอิทธิพลด้านการเมืองครับที่มีผลต่อพลศึกษาช่วยอธิบายให้กระจ่างกว่านี้สักนิดนึงครับผม
ก็พูดถึงง่ายๆนะครับ ด้านพละศึกษา มันละเอียดอ่อนมากนะครับ ด้านอิทธิพลของการเมือง เพราะว่า ด้านการออกกฎหมาย ทางด้านกีฬามันมีกฎหมายลูกอยู่หลายข้อหลายพรบดีกว่า มันจะมีหลายพรบเช่นในการกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีพรบของการกีฬาแห่งประเทศไทยพรบสารต้องห้ามพรบกีฬาอาชีพนะครับ
ครับ
แล้วก็พรบกีฬามวยนะครับ มันควบคุมทุกอย่าง เวลา ต่างประเทศเขาอัปเดตข้อกฎหมายของเขา ในประเทศไทย กว่าจะอัปเดตได้มันใช้เวลานานกว่าจะปรับเปลี่ยนในแต่ละข้อครับต้องเข้าครม.เข้าคณะหลายคณะมากครับมันใช้เวลานานจนทำให้เราบางทีเราต้องเสียโอกาส ในด้านนี้ นะครับในด้านการ ปรับเปลี่ยนข้อกฎหมายอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือด้านการเมือง ส่วนด้านพละศึกษานะครับทางด้านการเมืองก็จะเป็นของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงศึกษาธิการว่าเขา ตระหนักถึง วิชาพละศึกษามากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับ พอเขาตระหนักถึงมากน้อยก็จะขึ้นกับหลักสูตรที่จะ เสนอสอนในแต่ละชั้นแต่ละช่วงอายุด้วยนะครับอันนี้ แล้วก็ภายในโรงเรียนก็จะมี การเมืองด้านนี้ด้วยนะครับอันนี้พูดตรงๆก็คือ แต่ละผอ.ในโรงเรียนก็จะไม่เหมือนกัน บางคนชอบกีฬาบางคนไม่ชอบกีฬาบางคนสนับสนุนกีฬาบางคนก็ไม่สนับสนุนกีฬาอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นการเมืองที่เล็กลงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะส่งผลต่อกระบวนการทำงานการศึกษาของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ครับผมอยากจะสอบถามเพิ่มเติมในส่วนของประเด็นที่ท่านวิทยากรได้พูดถึงเมื่อกี้นะครับว่าการเมืองนั้นส่งผลต่อในส่วนของกฎระเบียบการใช้สารต้องห้ามใช่ไหมครับที่บอกว่าหากตอนนี้เราโดนแบนและเราอาจจะไม่ได้ใช้ธงชาติไทยในการแข่งขันกีฬาระดับโลก เราจะโดนเป็นประเด็นเหมือนกับที่รัสเซียโดนเหมือนที่โอลิมปิกครั้งที่ผ่านมาอย่างนั้นเลยเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
เช่นเดียวกันครับเหมือนกันเลยแบบนั้นเลยครับถ้าเอเชียนเกม เดือนกันยาปีหน้าครับ ถ้าเรายังไม่สามารถแก้กฎหมายเรื่องนี้ เรื่องที่ว่าสำนักงานตรวจสารต้องห้ามต้องเป็นองค์กรอิสระเนี่ยนะครับ ถ้าเรายังแก้ไม่ได้เราก็ต้องโดนแบนแบบนั้นเราไม่สามารถใช้ธงชาติไทยในการ ขึ้นรับเหรียญหรือในการเสนอ ไป ในเกมการแข่งขัน เงี้ยครับใช้ในเกมไม่ได้เลยและก็ไม่สามารถเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติอะไรได้เลย ที่ IOC และก็ WADA เป็นผู้รับรองนะครับ
ครับผม ไปสู่อิทธิพลด้านสุดท้ายครับอิทธิพลด้านที่3ครับด้านสังคมและวัฒนธรรมครับ
ก็อิทธิพลนะครับทางด้านสังคมและวัฒนธรรมก็ ขึ้นอยู่กับการ พลศึกษานะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะทำงานกันเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเป็นก้อน มันจะเป็นการประลองนะครับ ตั้งแต่ การพลศึกษาครับมันเป็นการศึกษา ทำให้เข้าใจถึงร่างกายอารมณ์สังคมใช่ไหมครับ ก็จะมีการประลองอะไรต่างๆจากการประลองก็จะมีการ
ครับ
แข่งขันการแข่งขันก็จะเป็นสปิริตขึ้นมาในเกมการแข่งขันต่างๆก็จะมีข้อกำหนดในเกมเนี่ยครับ แต่ละคนก็จะมีทีมใช่ไหมครับแต่ละทีมก็จะมีความ ร่วมมือความมีน้ำใจต่อทีมพอมีน้ำใจต่อทีมก็ต้องมีน้ำใจต่อ ผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของนักกีฬาเพิ่มมากขึ้น เช่น ในเกมการแข่งขันแต่ละเกมจากเกมเล็กๆเราก็จะเพิ่มเป็น ขยายใหญ่มากขึ้น คนก็จะเป็นสังคมในการออกกำลังกาย สังคมในการ ช่วยเหลือการออกกำลังกายการแบ่งปันกันมากขึ้นครับอันนี้มันก็จะเป็น กลุ่มเป็นก้อนเป็นวัฒนธรรมที่ดีครับแต่ละเกมอย่างเช่นโอลิมปิก ก็เริ่มมาจากการแข่งขัน ในคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็เริ่ม เพิ่มมากขึ้น สมาชิกของการแข่งขันโอลิมปิกก็จะเพิ่มมากขึ้น ก็คล้ายๆกันครับก็เหมือนกับการพละศึกษาก็เหมือนกัน เราก็เริ่มเรียนมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับปกตินะครับ
ครับผม
พอมาถึงผู้ใหญ่เราก็จะเลือกว่า เราจะออกกำลังกายเพื่ออะไร เพื่อไปสังคมหรือเพื่อการแข่งขัน เราก็จะเลือก เราก็ ออกกำลังกายโดย ออกคนเดียวมันก็ไม่สนุกอยู่ดีใช่ไหมครับปกตินะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะออกกำลังกายกันเป็นทีม เพราะว่าเมื่อเป็นทีมเราได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความยืดหยุ่นในการเข้าสังคมอะไรพวกนี้ก็จะง่ายมากขึ้นนะครับ
ครับผมอยากจะขอสอบถามเล็กน้อยครับว่าในส่วนขององค์กรของเราครับที่เกี่ยวกับทางสังคมวัฒนธรรมยังส่งผลต่อพละศึกษามากน้อยเพียงใดครับ
ก็ สังคมและวัฒนธรรมก็ต้องพูดถึง การอยู่กันเป็นกลุ่มก้อน อันนี้ก็จะส่งผลเรื่อง เนี่ยนะครับ การสังคมวัฒนธรรม
เอาในองค์กรพี่ก็ได้ครับ
ในองค์กรของพี่ใช่ไหม
ครับผม
ในองค์กรของพี่มันจะเป็นองค์กรแบบ ของเราเป็น ชาวพละชาววิกีฬา
ครับ
เราเรียนมาด้วยกันตลอดพวกนี้นะครับเราอยู่ด้วยกันแบบ ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันว่า เด็กพละเด็กวิกีฬา เรียนมาแบบไหน เราจะมีกลุ่มก้อนเป็นพี่เป็นน้องส่วนใหญ่จะเป็นสายใยกันพี่น้องนะครับเริ่มจากรุ่นสู่รุ่น เราเรียนมาคล้ายๆกันหมด ทั้งพละศึกษาทั้งวิกีฬาอย่างเงี้ยครับมันจะคล้ายกันเลย เหมือนกันเลยแล้วก็ ความเชื่อมโยงนะครับเราก็จะเชื่อมโยงจากรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ ข้อต่อไปเลยครับ ครับผมในส่วนของข้อต่อไปครับอยากให้ท่านวิทยากรได้พูดถึงความแตกต่างระหว่างครูพละศึกษาทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันแล้วก็ความคาดหวังของเราในอนาคตครับว่า เรา มีมุมมองแนวคิดอย่างไรเกี่ยวกับครูพละศึกษาครับผม
ด้านครูพละศึกษาในอดีต ก็ปกติก็จะเห็นภาพเดิมๆก็จะมี ถือฟุตบอลมาลูกนึงเนี่ยใช่ไหมครับ ถือฟุตบอลมาลูกนึงลูกบีดอันนึงอะไรในอดีตนะ แต่ ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้วครับด้วยเทคโนโลยี ด้วย ความองค์ความรู้ที่มันเปลี่ยนไป จากเมื่อก่อน อาจจะมีหนังสือเล่มเดียวสอนไปทั้งป.1 ยันป.6 เลย แต่ปัจจุบันอาจจะเป็น แต่ละเรื่อง ด้านวิทยาศาสตร์เพิ่มมากขึ้น ด้านจิตวิทยาเพิ่มมากขึ้น ด้านโภชนาการกีฬาเพิ่มมากขึ้นมันก็อาจจะ มีองค์ความรู้ที่เพิ่มมาแบ่งเข้ามา อยู่ที่ว่าครูพละศึกษาในแต่ละคนนะครับจะจับองค์ความรู้ องค์ไหนมาผสมแล้วก็มาสอนกัน ได้มาก น้อยเพียงใดมากกว่านะครับ แต่ในอนาคต พี่ก็หวังว่า ครูพละศึกษา จะเป็นครูพละศึกษาที่มีองค์ความรู้ได้หลายแขนง ไม่ใช่แต่การออกกำลังกายอย่างเดียวการฝึกจิตใจ นะครับ การฝึก ความอดทนของร่างกายอะไรพวกนี้ก็ต้องรวมมาอยู่ด้วยนะครับบางคนก็อาจจะเรียนพละศึกษาเพื่อ ไม่ได้ตอบสนองทางด้านร่างกาย แต่เขาอาจจะตอบสนองทางด้านจิตใจได้มากขึ้น นะครับตอบสนองทางด้าน ความคิด ความบันเทิงอะไรพวกนี้นะครับบางคนก็จะเป็นด้านนั้นไปเพราะว่าพละศึกษาก็ เป็นอีกแขนงหนึ่งนะครับทางด้าน entertainment ในปัจจุบันนะก็เพิ่มมากขึ้นนะครับในแขนงนี้
ครับผม ต่อไปครับผม ต่อไปจะเป็นในส่วนของปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะในการจัดการเรียนการสอนหรือว่ากิจกรรมทางพละศึกษาครับผม คิดว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคใดบ้างในปัจจุบันที่ท่านวิทยากรพบเห็นแล้วก็พบเจอมากับตัวก็ได้ครับผม
ว่าปัญหาส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นด้าน ด้านผู้ใหญ่มากกว่านะที่พี่คิดว่า เช่นการลด ชั่วโมงเรียนด้านพละศึกษาลงไป พี่ว่ามันไม่ถูกต้องเท่าไหร่สำหรับความคิดของพี่เพราะว่า เด็กตั้งแต่เล็ก อย่างเงี้ยครับมันควรจะมี กิจกรรมการออกกำลังกายการเล่นอะไรที่ มากกว่าการ เรียน เรียนแบบหนักๆอย่างเงี้ยครับ มันควรจะผสมผสานให้มันเข้ากันให้มันดีกว่านี้ในปัจจุบัน ปัจจุบันทุกคนจะเน้นการเรียนการสอนมากกว่าการเรียนพละศึกษา นะครับ ที่ก็ อยากให้เพิ่มชั่วโมงการเรียนพละศึกษามากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ
อืมครับผม ต่อไปครับเป็นทางส่วนของแนวโน้มการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมทางพละศึกษาที่คิดว่าจะเกิดขึ้นครับผม
แนวโน้มนะครับเหมือนที่พูดเลยครับว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ
ครับผม
มีการจัดกิจกรรมทางด้านพละศึกษาการออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นในแต่ละชั้นเรียนนะครับ และส่งผลดีทางด้าน ร่างกายสังคมและทางด้านจิตใจของนักกีฬาและนักเรียนนะครับ ให้เป็น นักเรียนที่มี ความสุขอะไรได้มากกว่าการที่จะมุ่งเน้น ให้นักเรียนไปเรียนหนังสือ เพื่อมุ่งเน้นเข้ามหาลัยหรือเข้า ชั้นที่ดีๆอย่างเงี้ยครับ นะแต่ทางด้านพละศึกษามันก็จะช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะอย่างแรกนะครับอย่างที่สอง
ครับผม
จิตใจนะครับทางด้านจิตใจ มีความสนุกสนานมีความคิดวิเคราะห์ที่ดีขึ้นนะครับ
อยากจะสอบถามครับว่าในส่วนของเทคโนโลยีที่กำลังเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับจะมีผลต่อกิจกรรมการเรียนการสอนทางพละศึกษาหรือไม่ครับผม
ก็เราก็ต้อง apply จากเทคโนโลยีนะครับมาใช้ ในการเรียนการสอนพละศึกษา เช่น e-sport เนี่ยครับเราก็ ควรจะมีแบบฝึกทั้งร่างกาย และแบบฝึกการคิดวิเคราะห์ด้วยนะ อันนี้คือ e-sport ปัจจุบันนะครับเพราะว่าเชื่อว่าทุกคน มีมือถือนะ เราอาจจะมีแอปในการ ออกกำลังกาย ในแต่ละวันในของนักเรียนอย่างนี้ก็ได้ครับ ให้นักเรียนลองทำ เพื่อที่จะ ทำให้คล้ายๆเป็น หลักสูตรการสอนของเราก็ได้ในอนาคตนะครับ
ครับผม ตอนนี้ก็ครบทุกข้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเราอยากจะสอบถามถึงทัศนะหรือว่าข้อเสนอแนะที่ท่านวิทยากรอยากจะพูดถึงหรือว่ากล่าวถึงทั้งพละศึกษาหรือว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่า กีฬาที่ตอนนี้กำลังจัดอยู่หรือว่าที่เป็นปัญหาอยู่ก็ได้ครับผม
ก็ ทางด้านพละศึกษาวิกีฬานะครับมันก็ ถ้าพูดถึงนะครับจบมา ที่ว่ามีงานทำที่ดีเพราะว่าปัจจุบันมีทั้งกีฬาอาชีพและ กีฬา ด้านความเป็นเลิศนะครับแล้วก็กีฬาด้านนันทนาการนะครับ sport entertainment นะพวกนี้ มันมีหลายแขนงมากที่เรา สามารถจะไปจับจุดใดจุดหนึ่งตรงนั้นได้นะครับ เช่นถ้าเป็นกีฬาอาชีพเราสามารถเป็นผู้สอนกีฬาอาชีพเราสามารถไปเป็น เจ้าหน้าที่ทีม นักกายภาพนักวิทยาศาสตร์นะครับเราสามารถพัฒนาตัวเองที่จะไปถึงจุดนั้นได้ ทางด้านกีฬาเป็นเลิศก็จะเป็นทางด้านเวลาเราไปฝึกสอนในแต่ละโรงเรียน เราจะมีเด็กประจำโรงเรียนอยู่แล้ว เราแค่ จับว่าโรงเรียนของเราควรที่จะทำกีฬาอะไรเราเก่งกีฬาไหน เราไปทำเด็กกีฬานั้นเช่นวอลเลย์บอลฟุตบอลกรีฑา บาสเกตบอลขึ้นมา ให้เก่งไปด้านใดด้านหนึ่งไปเลย แล้วเด็กมันก็จะสามารถพัฒนาตัวเอง จากทีมโรงเรียน เป็นทีมอำเภอทีมอำเภอเป็นทีมจังหวัด ทีมจังหวัดเป็นทีมภาคทีมภาคไป ถึงเยาวชนทีมชาติอะไรพวกนี้ อันนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับเรากับเด็กว่าเราจะสามารถปั้นเด็กไปได้เก่งขนาดไหนนะครับ ด้าน sport entertainment ปัจจุบันก็จะมีทางด้านฟิตเนส เทรนเนอร์ โยคะพิลาทิสอะไรต่างๆซึ่งได้รับความนิยมสปา ด้านคลินิกกายภาพ พวกนี้นะครับที่เราสามารถเข้าไปอยู่ในวงการนี้ได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นพละศึกษา วิทยาศาสตร์การกีฬา เราสามารถพัฒนาตัวเองให้ไปถึงจุดนั้นได้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกไปแบบไหนนะครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนและก็ ตั้งเป้าหมายในชีวิตว่า พอเราถึงจุดนี้แล้วเราควรจะ ไปทางไหน นะครับ
ครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ก่อนจากกันไปครับเดี๋ยวเรามาสรุปในหัวข้อประเด็นต่างๆของการจัดสัมมนาทั้ง 8-9 หัวข้อกันดีกว่าครับว่าเราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างครับผม
ครับส่วนนิยามนะครับผมของพละศึกษาก็พละศึกษาเนี่ยครับเป็นการศึกษาเกี่ยวกับจิตใจอารมณ์แล้วก็ สังคมนะครับหลายแขนงนะครับเกี่ยวกับ การศึกษาด้านพละศึกษาครับ ส่วนความสำคัญก็จะเป็น มีความสำคัญต่อผู้คนไปอย่างมากครับแล้วแต่ว่าบุคคลนั้นจะนำไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์กับตัวเองเป็นอย่างไรครับผม ครับส่วนอิทธิพลที่ มีต่อพละศึกษานะครับ มีผู้คนต่างๆนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ย จะ มีผู้คนหันมารักษาสุขภาพมากขึ้น ผู้คนก็เลยต้องศึกษา เกี่ยวกับ การออกกำลังกายเพื่อมาพัฒนาตัวเองครับผม จึงทำให้ อิทธิพลทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมีผลต่อ วิชาต่อพละศึกษาครับผม ครับ สามครับการเมืองที่มีผลต่อ พละศึกษานะครับ ทางด้านในประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายพรบคุ้มครองอยู่หลายอย่างครับผม ครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยจะอัปเดตกฎหมายช้าไม่ทันต่อต่างประเทศ จึงทำให้ไทยเราเนี่ยอัปเดต ข้อมูลช้าครับผม ครับ
ก็ในข้อที่สี่นะครับก็คืออิทธิพลด้านสังคมและวัฒนธรรมที่มีต่อพละศึกษานะครับ ก็อิทธิพลต่อสังคมนะครับก็ที่ ได้พูดมานะครับก็คือมีความ เล่นกีฬานะครับเป็นทีมนะครับเพื่อมีความยืดหยุ่นในสังคมนะครับเพื่อไม่ให้ เกิดการ มีการ active ต่อตนเองนะครับว่าเราควร พัฒนาจุดไหนนะครับ ส่วนข้อห้านะครับความแตกต่าง
ข้อนี้เสริมข้อนี้ ที่ขอเสริมก็คือ
อ๋อครับ
แนวโน้มปัจจุบันนะครับคนจะ หันมาออกกำลังกายกันมากขึ้นครับ จากสภาวะเศรษฐกิจสภาวะสังคมที่มันชะลอตัว ในปัจจุบันนะครับ คนก็จะหันมาพึ่งร่างกายออกกำลังกายกันเพื่อรักษาสุขภาพที่ดีมากกว่านะครับเพราะว่าเมื่อก่อน คนก็จะมุ่งเน้นแต่การทำงาน มากกว่าการรักษาสุขภาพการออกกำลังกายนะครับ ดูปัจจุบันดูเทรนการวิ่งการปั่นจักรยานเลยครับ เยอะมากนะครับ เพราะว่าคน หันมารักสุขภาพกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ เทคโนโลยีปัจจุบันทำให้คนสามารถเข้า ศึกษาในด้านการออกกำลังกายกันได้ง่ายกว่าเมื่อก่อน กว่าจะออกกำลังกายได้ต้องไป ฟิตเนสต้องไปหาเทรนเนอร์อย่างเงี้ยครับ แต่ปัจจุบัน search ใน YouTube Google มันก็ บอกแล้วนะครับถ้า อยากศึกษาตรงไหนเป็นพิเศษเขาถึงจะไปจ้างเทรนเนอร์หรือจ้างโค้ชอะไรเพิ่มเข้ามาแค่นั้นเองปัจจุบันนะครับเทรนปัจจุบัน จะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ
โอเคครับผม
ต่อครับ
ก็ข้อ5ครับความแตกต่างระหว่างครูพละศึกษาในอดีตและปัจจุบันนะครับ ก็ ที่พี่พูดมานะครับก็คือครูพละศึกษาในปัจจุบันอดีตนะครับก็คือ มีหนังสืออยู่เล่มเดียวนะครับก็เหมือนมี เนื้อหาความรู้ที่ ยังไม่ประยุกต์ จากปัจจุบันนะครับ แล้วก็ปัจจุบันครับก็มีศาสตร์หลายๆอย่างนะครับที่ควรที่จะศึกษานะครับ ก็ความคาดหวังในอนาคตนะครับก็คืออยากให้เรานะครับให้มีความ เป็นครูที่ดีหรือว่ามีอาชีพการงานที่ดีนะครับ ต่อไปนะครับข้อ6คือปัญหาและอุปสรรคและข้อเสนอแนะ ในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมทางพละศึกษานะครับ ก็คือ การลดเวลาเรียนนะครับก็อยากให้เพิ่มเวลาเรียนพละศึกษามากขึ้นนะครับเพราะว่า ในปัจจุบันครับ นักเรียนนะครับมีการใช้เทคโนโลยีที่มากขึ้นนะครับก็อยากจะให้ส่งเสริม กิจกรรมทางกายมากขึ้นนะครับ ก็ข้อต่อไปเลยนะครับผม
ครับผมข้อต่อไปก็เป็นแนวโน้มการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนกิจกรรมนะครับท่านวิทยากรก็ได้กล่าวไว้ว่า อย่างที่ข้อที่ 6ที่กล่าวมานะครับก็คือต้องการที่จะเพิ่มระยะเวลาของการเรียนพละศึกษามากขึ้นนะครับจากแตกต่างจากที่ทางกระทรวงศึกษานั้นได้มีการลดวิชาพละศึกษาลงที่ทำให้เห็นว่า เขานั้นให้ความสนใจให้ความสำคัญกับทางด้านวิชาพละศึกษาลดลงนะครับทางวิทยากรก็ได้รู้สึกว่าต้องเพิ่มในจุดนี้ขึ้นนะครับเพราะว่าพละศึกษานั้นยังมีความสำคัญต่อทั้ง ในวิถีชีวิตและก็อนาคตของแต่ละคนอยู่นั่นเองครับ ส่วนในข้อเสนอแนะนั้นท่านวิทยากรได้กล่าวไว้ว่าอยากจะให้แต่ละโรงเรียนนะครับได้เปิดรับแล้วก็มีการประยุกต์ใช้มีการประยุกต์การเรียนการสอนให้สอนนักเรียนไปทางทั้งให้นักเรียนนั้นได้รู้จักกับกีฬาที่ตัวเองชื่นชอบและนำไปประยุกต์เพื่อนำไปต่อยอดสู่อนาคตอย่างนี้นี่เองนะครับ ก็ในวันนี้ครับ การจัดสัมมนาเรื่องอิทธิพลด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมวัฒนธรรมและที่มีผลต่อพละศึกษานะครับพวกเราสามคนก็ขอจบการสัมมนาขอปิดงานสัมมนาเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณท่านวิทยากรครับคุณรัฐภูมิหิรัญวิทย์เป็นอย่างมากครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ